ความจนอย่าได้เกิดแก่ลูกเลยขอให้เป็นชาติสุดท้ายขอให้มีแต่ความเกินควรเกินคาดให้เหลือกินเหลือใช้เอาไว้ทำบุญเพราะว่าลูกเข็ดเจ้าค่ะ คุณแม่เป็นคนรับใช้และคุณพ่อก็เป็นคนขับรถบ้านมหาเศรษฐีหลังถัดไปพอเราโตได้สักหน่อยนึงพ่อกับแม่เขาก็ไปตั้งครอบครัวข้างนอกแต่แค่นี้คุณพ่อคุณแม่ก็เลิกกันเราก็มาอยู่กับคุณแม่อยู่ห้องเช่าเป็นสลัมสามคนแม่ลูกนอนเรียงกันเป็นปลาทูในห้องเล็กๆปริญญาตรีก็ไปเรียนภาคสมทบระหว่างที่เรียนหนังสือก็มาเรียนนวดด้วยส่งตัวเองเรียนแม่ก็ไม่มีเวลาให้พี่ชายซึ่งเรียนหนังสือก็ไม่จบซึ่งมันไม่มีความสุขเลยในครอบครัวคือไม่มีเลยแม่เขาก็ลาออกจากงานแล้วก็พาพี่ชายกลับไปอยู่ร้อยเอ็ดเขาก็ไม่มีบ้านอยู่นะปลูกเป็นเพิงแหงนเวลาเราไปเยี่ยมแม่เราน้ำตาตกว่าทำไมโหแม่อยู่ขนาดนี้เลยเหรอก็ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนจนกระทั่งมาทำงานสถานเสริมความงามแล้วก็มาเป็นผู้จัดการช่วงแรกรายได้ดีมีโอกาสกู้ซื้อบ้านตอนนั้นเพื่อนชวนทำธุรกิจโดยที่เราไม่ศึกษาให้ดีสรุปมันก็เฟลเงินมันก็สูญไปหมดมันกลายเป็นติดลบหมดเลยเป็นหนี้เยอะและบ้านเราก็เริ่มไม่มีส่งเขาก็มีส่งหมายศาลมาไม่กล้าอยู่บ้านเพราะกลัวเขามายึดเวลาคนมันจนทุกปัญหามันไปไหนไม่ถูกมันบีบคั้นจิตใจเราทุกอย่างต้องลาออกจากงานแล้วเราก็ไปอาศัยบ้านเพื่อนตอนนั้นไปทำงานที่อินเดียแล้วก็ไปที่เกาหลีใต้มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ช่วยแก้ความจนเราได้คราวนี้เราไปอาหรับอิมิเรตส์ได้ไปรู้จักกับผู้ชายอีกคนหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่เราก็ fail มาจากคนนั้นซินก็เลยตัดสินใจลาออกจากที่ทำงานที่ดูไบเราก็บินกลับมีโอกาสเข้าวัดพระธรรมกายปีห้าสามอบรมบทอุบาสิกาแก้วหนึ่งล้านคนสองสัปดาห์ พอเจอหลวงพ่อคือท่านเทศท่านพูดมาคำหนึ่งว่าเข็ดไหมจ๊ะจนนะเข็ดไหมโอ้โหมันทิ่มเข้าไปในใจเข็ดเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าท่านต้องมีคำตอบที่เราอยากรู้ก็เลยปฏิบัติตามที่ท่านสอนในรายการฝันในฝันค่อยๆค้นจาก YouTube มาเรื่อยๆก็เลยเข้าใจเราไม่ทำทานเราผิดศีลมันเลยทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้และเราก็ไม่ได้นั่งสมาธิไม่มีปัญญาในการคิดที่จะแก้ปัญหาตัวเราเองตอนนั้นทำบุญที่ปัจจัยแล้วเราก็ใช้แรงให้ไปช่วยตรงไหนเราก็ไปมาวัดเกือบทุกวันในระยะเวลาเก้าเดือนเราทุ่มทุกอย่างนะทานศีลภาวนาจำนวนเงินของแต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอกแต่ใจมันเต็มที่เพราะเรารู้ว่าเราจะต้องแก้ผังจนตัวเองให้ได้คราวนี้เนี่ยมีเพื่อนก็พาซินดี้ไปสมัครงานอยู่บนเรือสำราญเดือนแรกที่มาทำเราสามารถทยอยใช้หนี้บัตรเครดิตแล้วก็ถวายปัจจัยทำบุญได้ S S S มีบุญอะไรกุสุมาทำหมดก็ทำอยู่ห้าปีซินก็ลาออกจากงานไปทำงานเรือใหญ่รายได้ก็มากขึ้นก็ทำบุญได้มากขึ้น ซินมาทำงานเรือใหญ่สองปีแล้วก็มาตรวจพบเจอเป็นมะเร็งตรงแก้มตอนแรกก็ยังหลั่นล้าเพราะว่าเป็นคนฝึกความยากลำบากทรหดมาเยอะคุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยมันไว้ให้โตกว่านี้เราจะเป็นอัมพฤกษ์ไปเลยอะค่ะมันโดนคว้านอย่างนี้แล้วมันโบแล้วก็เป็นรอยแผลหูฉลามทุกคนก็ถามเราทำไมหน้าตาสวยแล้วมีรอยแผลเป็นมันเจ็บที่ใจนะมันปวดแสบปวดร้อนที่ใจน้ำตาตกเลยนะแล้วก็ในระหว่างสามปีที่เรารักษาตัวก็มาสวดธรรมจักรถวายพระทหารเพลพูดไม่ชัดเลยนะตอนนั้นก็มาวัดทุกวันขอหลวงปู่ท่านหลวงปู่เจ้าขาขอรอยแผลเป็นจางเลยนะเจ้าขาอย่าให้ใครทักอีกเลยอายอายก็ไม่มีคนทักอีกเลยพอเราไม่ได้บอกเขาเขานึกว่าเป็นกิ่งไม้เกี่ยว พอเอกสารซินเสร็จก็ติดตามอยู่กับสามีที่ประเทศอังกฤษแล้วเราก็ค่อยมาทำบุญที่วัดพระธรรมกายลอนดอนมีเพื่อนมีพระอาจารย์คอยประคับประคองได้มาเป็นทีมจริงๆตอนนั้นน่ะก็เริ่มไปทำความรู้จักกับผู้นำบุญร้อยเอ็ดหลวงพี่อยากจะตั้งศูนย์ซินมีสลากออมสินอยู่ หนึ่งแสนบาทและไปขายเป็นปัจจัยก้อนแรกให้หลวงพี่ไปสร้างศูนย์พอถวายปัจจัยหลวงพี่ปุ๊บสามีเขาก็เลยโอนเงินมาทั้งซ่อมเรโนเวทใหม่ทั้งค่าบ้านมาให้ซินจ่ายหมดเลยบุญต้องค่อยๆสะสมจนเข้าปีที่แปดก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนหลวงพ่อไปถวายปัจจัยกฐินของหลวงพ่อให้กับศูนย์สว่างมณีรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดซินปลื้มมากเลยมันไม่มีอะไรที่มาเป็นขีดจำกัดให้เราไม่สามารถที่จะมาทำบุญสร้างบารมีได้เราทำสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็ไปสร้างบ้านให้แม่ครอบครัวก็สงบร่มเย็นมีความสุขมากขึ้น
พระเดชคุณหลวงปู่ของเราบอกบารมีอื่นอะไรก็ทำไปเถอะแต่อย่าขาดทานบารมีทานบารมีนี่จะเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์สมบัติถ้ามีทรัพย์แล้วมันก็หมดปัญหาและก็แรงกดดันสามารถสร้างบารมีอื่นได้สะดวกจะทำทานเพิ่มขึ้นก็ทำทานได้สะดวกคือให้ได้เพิ่มขึ้นจะรักษาศีลก็ง่ายเพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินเงินทองจะเจริญภาวนาหลับตาก็สบายสบายเปิดหม้อข้าวมาก็ข้าวเต็มหม้อเลยเพราะฉะนั้นทานบารมีทำไว้เถิดประเสริฐนัก
ถ้าซินไม่ได้มาเจอพระธรรมกายไม่ได้มารู้จักหลวงพ่อแล้วก็หมู่คณะซินแย่เลยค่ะไม่รู้จะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อท่านยังไงเพราะว่าที่ชีวิตลูกดีขึ้นมาได้พ่อหลวงพ่อชีวิตซินพลิกจากฝ่าเท้าเป็นหน้าซินนั้นและทุกวันนี้ซินมีความสุขมีความรู้สึกเรารอดแล้วชีตังเมเราไม่จนแล้วรู้สึกภูมิใจเออเราทำได้